ดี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 
เราเราเคยมีคอนเสิร์ตอีโรแมนติก
อ่าใช่
มัน erotic บวกกับโรแมนติกนะอีโรแมนติกคอนเสิร์ตอาจจะอ่าเป็นเป็นอะไรลักษณะ
อ๋อ โอเค
เพลงรักจากคนเลว
นี้ เออเพลงรักจากคนเลว
อืมอ๋อโอเค อ่ะ
ไม่เร็วหรอก
เพลงสุดท้ายอันนี้คือเรียกว่าเป็นเพลงที่ไม่มีอัลบั้ม
เลยเลยกว่านั้นเยอะ
เพลงนี้ไม่มีในอัลบั้ม
ใช่
มันเป็นเพลงเย็บจักรให้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
เอออยากเล่าหน่อยเครดิตเครดิต
เพลงเก่าแก่เพลงเก่าแก่ที่ผมที่ผมได้ยินมานะก็คือมีครูลิเกทางพิจิตร
อืม
ท่านชื่อปอปากควายที่ผมได้ยินตลกเขาเล่าพี่ๆตลกเขาเล่าเขียนเพลงนี้ไม่นานมากแล้วแล้วเพลงนี้ถูกใช้เป็นที่รู้จักครั้งแรกในภาพยนตร์
อืม อืม
คือใช้มาก่อนหน้านั้นแหละเก่ากว่านั้นอีกแต่ว่าภาพยนตร์เรื่องแรกที่นำมาใช้ทำรู้สึกจะเป็นเทพบุตรตาติ้งโหน่งเทพปาตาติ้งโหน่งของที่เป็น
อ๋อพี่เด่น
อาเดออาเด่น
อืม
อ่า
อาเทพอาเทพอะไรเงี้ยใช่ใช่พี่พี่เด่นหรือเทพนี่แหละแกเอามาแสดงบนเวทีในภาพยนตร์ในภาพยนตร์นี่
พี่เทพ
อืม
เป็นฉากที่ว่าเป็น
น่าจะพี่เด่นน้องนะ
เป็นคาเฟ่ใช่ใช่เขาแต่งตัวเป็นจีนเลยเป็นงิ้วเลยแล้วก็มาร้องเพลงนี้
เออ เพลง
เป็นตลก
อ๋อ
เพลงเขาร้องว่าไงครับ
ว่าเป็นคงจริงที่มาหากินอยู่ในเมืองไทยว่ามีเมียรักชายลายลูกสาวรวยกันสองคน อีสวยทั้งคู่อีหนูนายงยังไม่มีผัวสักคน
ดีมาก
หนุ่มๆติดแจ ลูกสาวคงโตสวยก็ขายใครก็รัก ว่าหากให้มันเลี้ยงเย็กจากข้าอยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่ ลูกว่านางเจ๊ง เย็กเก่งลูกข้าติดแจ อยากให้มันเย็กเก่งเหมือนแม่ว่าจึงไล่หักเย็กให้มัน ลูกสาวคงเล็ก
เป็นไงครับแปะ
ว่าอยากให้เย็กไม่ไล่
ทำไมอ่ะ
เพราะตัวมันยังไม่ใหญ่ ว่าก็หนักใจเหมือนกัน้
โอ
อีทีจากไม่ไว้ ว่าเลยมาเลยหักเย็กหายมันเอาไว้รออีกหน่อยเถอะนะว่าจะหักให้มันเย็กซิกแซกซ่า
แม่แม่ด่ากันสักนิดเลย
เย็กเก่งเย็กแน่ต้องยกให้แม่ของมังเมียโอ้ยเย็กไล่ทั้งวังอ่ะแม่มังเย็กสมัครอังแหลก เย็กซ้ายเย็กขวาเย็กหลังเย็กหน้าเย็กท่าซิกแซก จบเลยเหรอ
โอ้โหแปะนี่
เมียนะ ทำไม
แหมอารมณ์ขึ้น
แปะได้ของมาเลย ไม่
เฮ้ยขาดของมานานยัง
ไม่จริงๆเพลงความหมายดีนะฮะ
ใช่ใช่
เขาสอนให้คนประหยัด
ใช่ใช่
เสื้อผ้า
คือเศรษฐกิจอย่างเงี้ยยุคหลังโควิดอย่างงี้นะบางทีนะเสื้อผงเสื้อผ้านะ
อันนี้นี่นี่
ซื้อมาแพงๆนะนึกอะไรไม่ออกเอาไปขายแลกไข่มันมันหาของกินยากกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมช่วงโควิดใช่ไหมไม่ไล่ไม่ไล่บางทีเสื้อจักรแลขายนิดหน่อยมันไม่ใช่ของเสียกางเกงเป้าขาดถุงเข่าว่าเข่าขาดไม่ใช่ของเสีย
อ่า อ่าเสียดาย เออ เออ เออ
มีเข็มไม่ได้แยกได้เลยจักรแลขายแยกจักรแลแยกแยกแยก เดี๋ยวก็เสกเลี้ยวอ่าหัวเข่าขาเก๊กหัวเข่าเย็ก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 เดี๋ยวก็เสกเป้าขาเย็กเป้าเย็กเย็กเย็กเดี๋ยวก็เสกตู่ขาเย็กตู่
อืม โอ
เดี๋ยวก็เสกค้รับ
นี่ไงนี่ไง
กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะเย็กตุกเนี่ย
แยกกางเกงที่ตูดทำแปลกนะครับ
กางเกงครับ
ใช่
ต่างๆครับ
ซื้อกางเกงมาใหม่ๆเอาคัตเตอร์จีตูให้ขาดกล่องแล้วเอาก็ได้หลายๆสีมาเย็กไง
อ๋อ
โชว์ฝีเย็กสวยๆฝีเย็กสวย
ไม่ใช่ผีแจ๊ ผีจาก
ฝีมือการเย็กไง
อ๋อ
อ๋อ
แยกซ้ายแยกขวาแยกหลังแยกหน้าแยกท่าซิกแซกเมียว่าแยกท่าแปลกแปลกอีแยกแหลกแยกไกลทั้งคืน
อ่าฮ่า
ไอชา
อ่าฮ่า ลุงเมฆ and the Fun บายบายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บาย